สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,234.83 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,232.24 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,238.91 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,238.00 บวกขึ้นมาประมาณ 2.78 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้สามารถปิดตลาดในแดนบวก แต่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ ส่วนหนึ่งราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง ตามผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ยังคงปรับตัวลดลง เนื่องจากยังคงไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลาการกำหนด เวลาที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไป แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำยังคงไม่มากนัก เนื่องจากนักลงทุนยังคงจับตา ท่าทีของประธานธนาคารกลางสหรัฐในสาขาต่างๆ ที่จะออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้ รวมทั้งยังคงจับตาทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อเป็นการยืนยันทิศทางเศรษฐกิจว่ามีความแข็งแกร่งมากน้อยเพียงใด สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 841.169 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1410.74 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปได้ระดับ 18.01 บวกขึ้นมา 0.04 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปได้ระดับ 1.0619 บวกขึ้นมา 0.0008 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปได้ระดับ 100.92 บวกขึ้นมา 0.02 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ถูก แรงขายทำกำไรสนับออกมาหลังจากสถานการณ์ในกรีกคลี่คลาย เมื่อขุนคลังเยอรมนีโต้ข่าวไล่กรีกออกจากยูโรโซน ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงเมื่อรัฐมนตรีคลังของเยอรมนีปฏิเสธกระแสข่าวที่ระบุว่าเขาเคยกล่าวว่าหากกรีกไม่สามารถดำเนินการปฏิรูปทางเศรษฐกิจ กรีกควรออกจากยูโรโซน นอกจากนี้ในการให้สัมภาษณ์ต่อเครือข่ายโทรทัศน์ของเยอรมนี เขามีการกล่าวว่ากรีกกำลังอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง และเขาหวังว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศจะมีส่วนร่วมให้ความช่วยเหลือ เงินสนับสนุนต่อกรีกเป็นรอบที่ 3 ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปและนาโต้ต่อสหรัฐมีท่าทีดีขึ้น ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำขาดปัจจัยหนุน ทั้งนี้ รองประธานาธิบดีสหรัฐมีการกล่าวยืนยันว่าสหรัฐยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีและแข็งแกร่งต่อสหภาพยุโรป โดยให้ความร่วมมือเป็นหุ้นส่วนกับ EU ต่อไป และเขามีการเดินทางเยือนกรุงบรัสเซลส์เพื่อขจัดความขัดแย้งของ EU เกี่ยวกับจุดยืนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อยุโรป ทางด้านประธานสภายุโรปกล่าวว่า เขาเห็นพ้องเกี่ยวกับรองประธานาธิบดีในการรักษาความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดระหว่างสหรัฐและยูโรโซน ทั้งนี้นักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตาที่ปรึกษาความมั่นคงคนใหม่ของนายโดนัลด์ทรัมป์ ทั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้เสนอชื่อพลโทเฮอร์เบิร์ต แม็กมาสเตอร์ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาทางด้านความมั่นคงคนใหม่ แทนนายไมเคิล ฟลินน์ซึ่งประกาศลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางเรื่องอื้อฉาวที่เขาได้ติดต่อกับรัสเซียก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะสาบานเข้ารับตำแหน่ง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าพลโทแม็กมาสเตอร์เป็นผู้ชายที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถและประสบการณ์ และเขาเคารพนับถือคนในกองทัพ และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,228 1,216 และ 1,211 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,245 1,255 และ 1,267 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำพยายามทรงตัวและสร้างฐานในระดับสูง หากราคายังยืนเหนือโซนแนวรับระดับ 1,228 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ยังมีโอกาสที่ราคาจะทดสอบแนวต้านระดับ 1,245 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วยังคงแนะนำจับตาการเคลื่อนไหวของราคาอย่างใกล้ชิด เพราะหากราคายังไม่ผ่านระดับดังกล่าวอาจแบ่งขายบางส่วนรอเข้าซื้อเมื่อราคามีการอ่อนตัวลง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ